ก็หลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ ก็ท่ารถบัสนะคะตอนนี้ ออกมาแล้วพี่น้อง เลิกสี่ทุ่ม ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มสิบกว่านาที ก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ เฮ็ดงานก็ต้องแข่งกับเวลาแข่งขันกันนะคะอยู่นี่ ก็ปกติถ้าเราเฮ็ด ถ้าเรารู้หน้าที่ของเราแล้วก็เฮ็ดปกติ ถ้าเรามาเข้าใหม่ก็คือเราก็ต้องเรียนรู้งานแล้วก็เร็ว แล้วก็อย่ารอช้า หยิบจับหยังได้ก็เฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดเนาะพี่น้อง จ้ะ โอ๊ย ดนตรี นี่ก็คือการใช้ชีวิตของ การใช้ชีวิตของแม่ลินกับโตโน่เนาะ โตโน่ตอนนี้เขาอยู่บ้านเด้อจ้า ตอนนี้ก็มีลินมาออกมาเฮ็ดงาน เพราะว่าพ่อเขาเฮ็ดตอนเช้าสลับกัน พ่อเฮ็ดตอนเช้าแม่เฮ็ดตอนแลง ตอนเช้าโตโน่อยู่กับแม่จนถึงสี่โมงแลง หลังจากสี่โมงแลงพ่อมาปั๊บ โตโน่อยู่กับพ่อ เมื่อยอยู่พี่น้อง ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแม่โตโน่เนาะจ้า ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจเนาะ คนบ้านนอกบ้านเรา เข้ามาคุยมาเว้ากันได้เด้อจ้า ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดมีอิหยังก็มาคุยมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าบอกเล่าเรื่องราวชีวิตเนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อคืนนี้ก็นั่งอยู่ อั่น นั่งอยู่ อั่น นูสตันฮอดตีห้า ออกมาจากห้องหมู่ตีสอง แล้วก็บ่รู้เนาะว่ารถบัสหรือว่ารถ อั่น ไฟนี่เขาปิด ไอ้ ตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งนิดนิดเนาะ ก็ออกมาประมาณตีหนึ่งห้าสิบ ทุกสายปิดหมด ย่างมาฮอดนูสตันแล้วก็ รอฮอดตีห้า บัดนี้นอนหกโมง หกโมงตื่นห้าโมงเช้า ก็เฮ็ดแนวกินสู่โตโน่กิน แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเนาะพี่น้อง ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ขัดห้องน้ำอยู่บ้านเนาะ แล้วก็เสร็จสรรพก็มานั่งคุมเฮ็ดโทรศัพท์ เพื่ออยากเปิด YouTube ก็เราบ่ค่อยนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เช้ามาก็ได้สินอน ได้สิยากลูก ได้สิเฮ็ดแนวกินเนาะ แลงมาเราก็เลิกดึกอีก เลิกดึกอีกกลับไปก็หิวข้าวพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดแนวกินกินข้าว กินข้าวแล้วเราก็ได้เฮ็ดได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หน่อยหน่อยก็แล้วจั่งซี้นะ เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ฝนรินเนาะพี่น้อง ฝนริน ฝนริน ก็ผู้ใดที่เข้ามาชมมาติดตามก็ของแม่โตโน่เนาะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมเด้อ พวกวัยรุ่น <laughs> ไปแล้ว ก็บอก ผู้ใดก็เข้ามาก็มาคุยมาเว้ากันได้มาเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านเราบ้านเดียวกัน ก็คนอีสานนำกัน คนไทยคนอีสานก็อยู่ได้หมดล่ะค่ะ อยู่แผ่นดินไทยเราคุยกันได้ อยู่บ่ว่าสิอยู่แผ่นดินใดก็ช่าง เราก็เป็นคนไทยเราคุยกันได้ ซั้นไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวท่ารถต่อไป <laughs> ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า